โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มีอยู่ผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มีอยู่กันในเกม Payday 2 หรือว่า Payday สองนะครับผมและในวันนี้เราก็จะมาเล่นกันในด่าน Buluc's Mansion นะผม <laughs> บูรัก ทำไมต้องกระดกลิ้นด้วยวะ มาโอเคครับผม อ่าเรามาจัดกันในด่าน Buluc's Mansion ในโหมดเดนวิดกันดีกว่าครับผมนะถ้าเล่น stealth ไปแล้วก็ต้องเล่นบูด้วยเหมือนกันนะผม อ่า อ่าภารกิจนี้เดี๋ยวผมจะมาแปลให้แล้วกันนะผม วายแม่งพูด เสียงดังจริง อ่าโอเคครับผม เขาบอกว่าไอ้พวก วาดอยากให้นายช่วยอีกแล้ว พอดีว่าเมียฉันอ่ะ มันไปไอ้นี่ครับผมโดนไอ้ห่านั่นปั่นหัวมา ไอ้บูลักบ้าเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าใหญ่ของกลุ่มคาเทลครับผม มันทำให้น้องเขยของฉันเนี่ยถูกจับเข้าคุกครับผมในด่านที่แล้วในด่าน อะไรวะ <laughs> ไอ้ด่านน้องเขยติดคุกอะเออที่เราเล่นไปในด่านที่แล้วครับผมนั่นคือ น้องเขยของเขาแหละฮะโดนจับไปเพราะไอ้บูลักเนี่ยมันไป ไปหาเรื่องนะครับผม เขาก็เลยแบบวาดเนี่ยอยากให้เราแบบ เหมือนเหมือนแบบ ส่งสารแห่งความตายไปหามันนะครับผม นะก็คือเขาอยากให้เราฆ่าบูลักนั่นเองทำให้มันทรมานก็ได้เลือดโชกไปเลยก็ได้ก็ยิ่งดี และก็อย่าลืมนะว่า อ่า ถ้าทำให้ฉันอ่ามีความสุขได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวฉัน จะอะไรวะ owe you a favor เหมือนติดหนี้บุญคุณ เออช่างเหอะแม่ง <laughs> โอเคภารกิจของเราก็คือแทรกซึมเข้าอ่าฐาน ฐานบัญชาการของมันนะผมบ้าแล้ว แมนชั่นของมันนะผม แล้วก็เข้าไปที่ออฟฟิศของมันแล้วก็สังหารบูรักครับผมแล้วก็หลบหนีออกมา ง่ายๆ easy มั้ง จัดไปฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ดู stealth ก็ไปดูได้ครับผม ถือว่าเป็นการเล่นครั้งแรกที่ สับสนมึนงงมากครับผม ผมคิดว่าด่านบูน่าจะเหมือนน่าจะเหมือนเหมือนกันนะแหละมั้งอันนี้ผมคิดว่านะ แต่เราก็ต้องมาดูก่อนนะผมว่า มันจะดีไหม เอาล่ะพวก เราจะต้องภารกิจนี้ให้วัด อ๋อแต่เพราะว่าตอนนี้องค์กรพวกเราใน ดี ซี เนี่ยกำลังเกิดปัญหาอยู่ ฉันก็เลยอยากจะส่งนายไปจัดการบูลักหน่อย ไปสังหารมันในที่ที่มันคิดว่ามันปลอดภัยใช่ไหมมันอยู่ในเกาะ เกาะทางชายฝั่งของเม็กซิกันเนาะเม็กซิโกเนี่ยแหละ อืม มันเป็นสถานที่ที่ดีที่จะจัดการมันเลยนะรู้ไหม เขาบอกว่าเขาสามารถเข้าถึงระบบรักษาความปลอดภัยของแมนชั่นได้แล้วก็ มันมีคนมีข้อมูลอยู่ข้างในด้วย แล้วก็อย่าลืมล่ะ ไอ้หมอเนี่ยมัน ทำงานสกปรกให้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดการมันเข้าใจไหม โอ้ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปอะไร โอเค มา Insider ไม่มีอะไรเลยฮะ Dead Drop ก็มีกระสุน เดี๋ยวผมดูก่อน Escape เนี่ย เลือกเป็นรถได้ผม แต่เนี้ยหนีโดยใช้ฮอเหรอ ใช้ให้บรายขับฮอมาช่วย เสียหกแต้ม เอนจี้นี่เป็น stealth นะฮะ ผมนึกว่ามีไอ้นี่ซะอีก ไอ้ sniper ไม่มีเหรอ งั้นเดี๋ยวผมเลือกฮอแล้วกัน อยากรู้ว่าฮอเป็นไง ถ้าเป็นรถน่าจะเหมือนกับอันแรกแหละฮะ ขึ้นรถแล้วก็ขับหนีไป เดี๋ยวผมเลือกฮอแล้วกัน ส่วน Dead Drop เป็นกระเป๋ายา ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องวิ่งซิกแซกมา นะผม โอเค บิวเป็นบิวสายปืนพกนะผม บิวเดิมที่ผมเคยใช้มาโดยตลอดแต่ว่าเหมือนกับ น่าจะเหมือนกับไอ้คลิป ปืนไหนวะที่ผมทำไปอันนี้ครับผม Chokokill Junkie เป็นคลิป เอ่อเกี่ยวกับปืนพกสาย Frenzy Anarchist นะผม Frenzy Anarchist ไม่ใช่สายดอนนะผม ไม่ได้สายดอนเหมือน Chokokill นะผม ต้องเล่น Anarchist นะผม เล่น Anarchist มันก็ดีนะ มันก็แทงได้ โอเคครับผม ปืนที่ใช้เป็นปืนอ่ะ Akimbo Parabellum แล้วก็ ปืนลองเป็นปืนจาก ดี แอล ซี Pack อันนี้ครับผม แพ็คบูลัก ที่ใช้ชื่อว่า Gunslinger Weapon Pack นะผม ปืนชื่อว่า Frenchman Model แปดเจ็ด Revolver หาอะไรนะครับผม ก็ดีนะ ใช้ดีหน่อยเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่ ปืนพกนี้ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยด้วย อ่ะ บิวก็ประมาณนี้ครับผม มาลุยกันเลย
Oh, it's been a long time since Vaas did a good old-fashioned revenge taking.
โอ้ย นานมาแล้วนะเนี่ย ที่ว้าจะได้กลับมา
That piece of shit Bullock is going to wish he was born in Switzerland.
ทำงานที่ เก่าเนี่ย อ่าโอเคฮะ
Why Switzerland? They have all those bunkers and shit.
ทำไมต้องสวิตเซอร์แลนด์ด้วยล่ะ พวกมันมีแต่บังเกอร์ไงล่ะ
Sense unusual, yeah?
นายนี่ไม่ค่อยมี sense เลยนะ รู้ไหม sense อะไรวะ
Sense? You don't get a joke?
sense คืออะไรวะ จะไม่ get joke แกวะ
Tell you,
จะบอกไว้ให้นะ
Vlad's fury is like a,
วาดอ่ะมันโกรธเหมือนกับ
like a, like a big fucking nuke dropped on your head.
เหมือน กับจะ ตอร์ปิโดลูกใหญ่ระเบิดใส่หัวมันเลยไง
Uh, right, Vlad, right.
โอเคก็ได้วาดก็คือวาดโกรธมากครับผม โกรธไอ้บูรัก โกรธอะไรขนาดนั้นเนี่ย ไปหาเรื่องเมียเขาแสดงว่าไม่ใช่น้อยๆแน่เลยอย่างงี้ ไปฮะ
The thermite I gave you will let you get
อ้าว นี่เราเข้า stealth เลยนะ
and inside.
เข้า stealth ทำไมฮะ
No, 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 no!
no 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 <laughs> เบนเห็นไหมเบนบอก no เลย ไป เราเข้าแบบเทพๆ
From what we know,
It's a high noon It's a high noon high noon
holding court, so you'll probably find him in his office. See if you can find it. Bullock likes to play a bit of hombre, but in truth, he's a snake and a coward.
On the ground on the ground แหมถ้า reload อย่างดี อ่ะ puzzle เดิมอีกแล้ว เอ่อเป็น Inner Sanctum มันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านเนี่ยแหละ ไปหาต่อเลย หาเหรอ มันต้องหา หาอะไรวะ ประตูเนี่ยอยู่นี้ แต่ว่าเราต้องหาคีย์การ์ด ไม่มีคีย์การ์ด เพราะว่ามันคนน่าจะหนีไปแล้วล่ะ hack server อ๋อ หาห้องเซิร์ฟเวอร์ ห้องเซิร์ฟเวอร์ Get down สิเฟ้ย ห้องเซิร์ฟเวอร์นี้หรือเปล่า ดีฮะ ทำหาอะไรมึง ไม่ใช่ นี่มันห้อง security นี่หรือเปล่าแซนเชสอ้าวแซนเชสอีกแล้ว <laughs> แซนเชสกดใส่หน้ากากนั่นนะสิ มันน่าจะหนีแล้วมั้ง Get down ไปฮะ เราจับตัวประกันก่อน ห้องนี้ห้องนี้ อย่าปล่อยให้พวกมันมายุ่งการแฮ็กได้ล่ะ รับทราบ แล้วประตูนี้ทำอะไรเนี่ย แฮ็กประตูเนี่ย It's a high noon โอ้กระตุก ผมว่าถ้าผมเล่นบูเนี่ย น่าจะกระตุกกว่าเดิมนะเนี่ย เฮ้ยโคโคโคเกอร์โคเกอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว position วูฟตรงนี้ แล้วก็ เอ่อฮิสตันหรือเชน มาเนี่ยมาเนี่ย position ตรงนี้ อ่า ฮิสตันฮิสตันมาช่วยเสริมหน่อย นั่นแหละ เป็น shield เหรอ แนะนำให้ใส่ perk ไอ้นี่ครับผม perk bot ยิงทะลุเกราะนะผม มันจะยิงดีมาก โอ้โห ดูเนี่ยมันยืนกัน แล้วอยู่ที่แค่แบบนี้ จริงๆ bot มันก็ไม่ได้ดีหรอกฮะ แต่เล่นโซโล่มันก็พอไหวอยู่ฮะ ผมชอบเล่นโซโล่มากกว่า อ้าว เรียบร้อย แฮกรอบที่สอง ล้มลงอีหนู โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เทซี่ โอ้ย กระตุกจริงเว้ย โอ้ ผมว่าการ์ดจอผม การ์ดจอผมแรมน้อยอะไร แรมผมสี่จิกมั้งการ์ดจอ ชัวร์เลย ขนาดเกมเก่าผมคงไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ย คือถ้าเล่นธรรมดามันก็ไม่ได้ lag นะฮะ แต่พออัดคลิปเนี่ยมันก็จะ lag แบบนี้แหละ มันกินสเปคด้วยไง โปรแกรมอัดอะเดี๋ยวถ้ามีตังค์ผมกะว่าจะไปซื้อ Capture Card มา ถ้ามีตังค์นะ มันจะได้ไม่กินสเปคคอมเวลาอัดคลิป บอกหน่อยหนู หืม อะไรวะ อ้าว มาได้ไงเนี่ย มาตอนไหน อ๋อ มีสองทาง อู้หู โดเซอร์มินิกันเหรอ แล้วไงล่ะฮะ เจอพาราเบลัมผมก็แพ้หมดแหละ เฮ้ย แล้วไงล่ะฮะโคเกอร์ เอ้า ไม่มีใครช่วยยิงหน่อยเหรอ ไป สตาร์ทใหม่ โอเค คอมอะไรวะ <laughs> เปิด เครื่องดับแล้วยังไง restart กลับมาเหมือนเดิมได้ มาตายแล้วเหรอ ไปฮะ โคเคอร์ นี่ขนาด accuracy ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มาเนี่ย มาเนี่ยหนุ่ม มาอยู่กับผู้สาวหน่อย เดี๋ยวผู้สาวเขาเหงา โอเค มันกลับแล้ว ดีใจอะไรขนาดนั้นครับ น้องโคเวอร์ เรียบร้อยฮะ ไป เข้า Inner Sanctum ต่อไปต้องหา อ๋อ หาไฟล์ได้เลย เป็นคุก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาทีหลัง หาทางเข้าก่อน โอ้ my god โอ้ my god hands up ไปฮะ ให้บอทเคลียร์ไป เราหาของก็ดีกว่า ปืด ปืด ไม่เจออีกแล้ว อะไรวะ over there อ้าว เปิดได้เหรอ ไม่ ไม่ดูทัน ไม่ทันเห็นเลย ที่ได้อันที่สามไปใช่ไหม เอ่อ ปึ๊บ ไม่เจออีกแล้ว โอ้โห ปึ๊บ อันที่สอง สาม สองแล้ว น่าจะอยู่ในห้องล่างอีกอันหนึ่งมั้ง อ้าว Get the saw อ๋อ saw ไปเอาเลื่อยในโรงรถนะผม โอ้ เยอะเยอะ โอ้ย แตก ตายฮะ บอทช่วยหน่อยเดี๋ยว เอ่อ โอ้แม่งก็มาเยอะ เยอะจริงๆเยอะจริงๆ ไปยังไงซอ เอาน้ำมันด้วยไหมผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ ดีเซลน้ำมันดีเซล ต่อไปก็ <laughs> เลื่อยประตูนั่นเหรอ โอ้ ต้องซิกแซก ซิกแซก โอ้ my god เปิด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 เกือบขอแตกตาย โอเค เรื่อย เรื่อยๆมาเรียงๆโอ้โหมีอัปเกรดได้ ไม่เป็นไรฮะไม่มีเรื่อยอัปเกรดไม่เป็นไร มีสามกับสองจำไว้ก่อนฮะ สามสองสี่โอเคขาดเลขหนึ่ง โอเคประตูเปิดแล้วหาเอกสาร อันเลขหนึ่ง โอ้โอ้โอ้อยู่ไหนกัน ไหนวะ นี่ไง P pen โอเคเจอละ to cook โอ้ โอ้ย อย่ายิงสิเฟ้ย บัสโซ แม่ไอ้พวกหาเนี่ย บัสโซบัสโซเนี่ย ผีเสื้อ ผีเสื้อกระต่าย ผีเสื้อกระต่ายกระรอก ผีเสื้อกระต่ายกระรอกแมงมุมอ่ะ ผีเสื้อกระต่ายกระรอกแมงมุม กระต่ายกระรอกแมงมุมแมงมุมอยู่ไหนวะแมงมุม แมงมุมนี่อ่ะโอเค กด โอ้ยแม่ง เอ ไอ ชอบขัดขวางผมจริงๆไงมึงบุรักไอ้ห่าน พูดห่านอะไรของมึงกูไม่สนไอ้สัตว์ ตายซะ ไอ้ไอ้หลามผมไม่ได้ปล่อยอ่ะปล่อยมันจมน้ำไป นะ ลูกปืน แดกสังหารซะจมน้ำตาย เอามาอยู่นี่อีกแล้วหน้ากากสังเกตเนี่ย หยิบไปเลยฮะ ได้แล้วได้อีก ต่อไปแฮกใช่ไหม เจาะสว่าน โอ้โหสองนาทีฮะโอเคเดี๋ยว skip ให้ท่านผู้ชมแล้วกันนะผม โอเคเปิดเรียบร้อยตู้เซฟ เอาฮาร์ดไดรฟ์รายชื่อมา ต่อไปก็จุด flare โอ้เอาว่ะเราได้หนีแบบฮอแล้ว โอ้ใส่ข้างบนนี่ว่ะ ให้แอบหลังโต๊ะเนี่ย โอเคฮอมาแล้ว ไปฮะไปแล้วบอทบอทอ๋อไม่เป็นไร โอ้ผ่านสักที โอ้โหมันลำบากจริงฮะคือด่านนี้ มันมาเยอะนะฮะ หรือว่าผมไม่ได้เล่นบูนานมันก็เลยแบบสับสนด่านบู แต่ไม่เป็นไรฮะแต่ผมคิดว่ามัน มันเหมือนมันออเยอะไปหน่อยฮะด่านมันแคบด้วยมั้งมันก็เลยแบบมาออนเยอะฮะ แต่ก็โอเคฮะ ส่วนกราฟิกผมว่า ไม่ไหวจริงฮะมันกระตุกมากฮะถ้าใครคอมกากนี่ ไม่น่ามันไม่น่ารอดนะฮะ frame rate ถึงสี่สิบห้าผมก็ยังไม่ไหวเลย โอเคผมก็จบไปสำหรับด่าน Buluc's Mansion ในโหมด เอ่อบูนะผมและเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นด่านใหม่ครับผมด่านดากอนไฮครับผม นะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมแล้วไว้เจอกันคลิปอื่นคลิปถัดไปนะผม บ๊ายบายครับ